สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆมาดูตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะมาอ่านตรงนี้ก่อนนะคะ แบบฝึกหัด 1.2 การนับ 6 ถึง 10 การนับ 6 ถึง 10 เด็กๆ มาดูซิว่าเขาจะให้เรานับอะไรนะคะ เรามาดูสวนหลังบ้านของนักเรียนดีกว่า สมมุติตรงนี้เป็นในสวนที่อยู่หลังบ้านนักเรียนนะคะ มีสัตว์อยู่หลายชนิดเลยนะคะ ต้นไม้ก็เยอะนะคะ ร่มรื่นดี เรามาดูตัวนี้ก่อน สัตว์ชนิดนี้ เรียกว่าอะไรคะ นก ต่อไปเรามาดูตัวนี้ สัตว์ชนิดนี้ เรียกว่า กบนะคะ ส่วนตัวนี้อยู่ในน้ำเลยนะคะ อยู่ในบ่อในบึงนี้ อันนี้คือปลานะคะ สัตว์ที่นักเรียนรู้จักเมื่อกี้มีทั้งหมดกี่ชนิดคะ 3 ชนิดนะคะ 3 ชนิด มีอะไรบ้าง 1 นก 2 กบ 3 ปลานะคะ ทีนี้เรามานับจำนวนสัตว์แต่ละชนิดว่ามีกี่ตัวนะคะ เรามานับตัวที่ 1 ก่อน มานับ นับอะไรก่อน นับนกละกันนะคะ ตัวนี้ เป็นรูปวงรีนะคะ มาดูซิว่านกมีทั้งหมดกี่ตัว มานับพร้อมกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ นกมี 9 ตัว เราก็จะเขียนเลข 9 ไว้นะคะ เลข 9 นะคะ ต่อไปเรามาดูสัตว์ชนิดต่อไป ชนิดต่อไปนะคะ เอาตัวอะไรดี เอากบละกันนะคะ คุณครูจะวงให้ดูนะคะ อันนี้คือกบ มานับกบกัน กบมีทั้งหมดกี่ตัว นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 กบมีทั้งหมด 6 ตัว เราก็จะเขียนเลข 6 ไว้นะคะ ต่อไปตัวอะไรเอ่ย ปลานะคะ ปลาที่อยู่ในบ่อนะคะ ปลามีกี่ตัว มานับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราก็จะเขียนเลข 10 ไว้นะคะ ทีนี้เด็กๆทราบจำนวนของสัตว์แต่ละชนิดแล้วนะคะ ปลามี 10 ตัว กบมี 6 ตัว นกมี 9 ตัวนะคะ ทีนี้เรามาอ่านคำสั่งข้างล่างนี้ว่าเขาให้ทำอะไรนะคะ คำสั่งข้อ 1 ค่ะ ชี้ข้อ 1 นับจำนวนสัตว์ และระบายสี วงกลม ให้เท่ากับจำนวนสัตว์นะคะ อ่านอีกรอบหนึ่งค่ะ นับจำนวนสัตว์ และระบายสี วงกลม ให้เท่ากับจำนวนสัตว์นะคะ เขาบอกว่าให้เรานับจำนวนสัตว์นะคะ เรานับแล้ว เด็กๆรู้จำนวนสัตว์แต่ละชนิดแล้ว และระบายสีวงกลม ทีนี้เราก็หยิบสีขึ้นมานะคะ เตรียมพร้อมที่จะระบายสีวงกลม ระบายกี่วง ให้เท่ากับจำนวนสัตว์ เราก็ระบายให้เท่ากับจำนวนสัตว์ที่เรานับได้นะคะ มาดูสัตว์ตัวที่หนึ่งตัวนี้เรียกว่ากบนะคะ เด็กๆมาสะกดคำว่ากบก่อน กโอบกบ กโอบกบ กบมีกี่ตัวคะ กบมี6ตัว เราก็จะระบายสีกบจำนวน ระบายสีวงกลมนะคะ จำนวน6วง ระบายเลยค่ะ ใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ระบายให้สวยๆให้อยู่ในวงกลมนะคะ 1 2 3 4 5 6ครบตามจำนวนแล้วค่ะ ต่อไป เราจะมาระบายสี สัตว์ชนิดต่อไปนะคะ ตัวนี้คือ นกนะคะสะกดคำว่านก นโอกนก นโอกนก นกมีกี่ตัวคะ เรานับแล้วเมื่อกี้นับนกได้ทั้งหมด9ตัว เราก็ระบายสีวงกลม9วงนะคะระบายเลย เปลี่ยนสีได้นะคะ สวยๆ รู้สึกจะเลอะ คุณครูว่ามันเละลบใหม่นะคะ เปลี่ยนใหม่ เอาใหม่เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครบนะคะ ตามจำนวนที่เรานับได้ ต่อไป เหลืออีกตัวหนึ่ง นะคะ อีกตัวหนึ่งเอาสีอะไรดี เอาสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้ อยู่ในน้ำนะคะ คือปลานะคะ สะกดคำว่าปลา ปลออาปลา ปลออาปลา ปลามีกี่ตัวคะ10ตัว เราก็ระบายสี วงกลม10วงเลยนะคะ หยิบสีเลยค่ะ เปลี่ยนสีได้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ ครบตามจำนวนที่เรานับได้นะคะ เรียบร้อยสำหรับแบบฝึกหัดข้อ 1คุณครูจะให้เด็กๆทำข้อ 2 ต่ออีกนะคะ วันนี้เรามาทำข้อต่อไปนะคะ ข้อ 2 นะคะ ทีนี้ข้อ 2 เด็กๆอ่านเลยค่ะ ข้อ 2 โยงเส้น จับคู่ รูปกับจำนวน โยงเส้น จับคู่ รูปกับจำนวนนะคะ เขาบอกให้เราโยงเส้นนะคะ โยงเส้นจับคู่มาจับคู่รูปนะคะ รูปก็คือรูปภาพตรงนี้นะคะ รูปภาพนะคะ รูปภาพสัตว์ต่างๆนะคะ คู่กับอะไร คู่กับจำนวนนะคะจำนวนอยู่ตรงนี้จำนวนนับนะคะ เดี๋ยวเรามานับนะคะ นับรูปภาพแต่ละรูปว่ามีจำนวนเท่าไหร่ แล้วเราก็จะมาโยงเส้นนะคะเด็กๆมาดูภาพที่1เลย ภาพนี้ อันนี้คือแมงมุมนะคะมานับกันค่ะ แมงมุมมีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6แมงมุมมี6ตัว เราก็จะเขียนเลข6ไว้ตรงนี้ตัวเล็กๆนะคะ ต่อไป เรามานับภาพต่อไป ตัวนี้คือจิ้งหรีดจิ้งหรีดมีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8จิ้งหรีดมี8ตัวเอาเขียนเลข8ไว้นะคะ ต่อไปเรามานับตั๊กแตนนะคะ มีกี่ตัวมานับพร้อมกันเลย 1 2 3 4 5 6 7ตั๊กแตนมี7ตัว เราก็จะเขียนเลข7ไว้นะคะ ต่อไปตัวต่อไปคือ ผึ้ง นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหผึ้งมี10ตัว ก็เขียนเลข10ไว้นะคะ ต่อไปตัวนี้ตัวอะไรคะ แมลงปอนะคะมานับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9ตัว เขียนเลข9ไว้เลยนะคะ ทีนี้เด็กๆมาสะกด จำนวน นะคะสะกดตามคุณครูนะคะ ตัวนี้ตัวที่1หอโอกอหก หอโอกอหก จอเอดอเจ็ด กอเอาเกาไม่โท เก้า ปอแอดอแปด สออีบอ10ตัวที่หนึ่ง อันนี้อ่านว่าอะไรนะเด็กๆสะกดเมื่อกี้ หอโอกอ หกนะคะหกนั่นเองอ้าวสัตว์ตัวไหนมีจำนวน6ที่นักเรียนเขียนตัวเลขไว้แล้วตรงนี้นะคะจำนวน6เรามาโยงเส้นกัน แต่ว่าคุณครูอยากจะให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นโยงเส้น ให้เป็นเส้นตรงนะคะ จะทำยังไงเส้นจะตรง เราต้องมีตัวมาช่วย ตัวช่วยของเราก็คือไม้บรรทัดนั่นเองนะคะ เด็กๆหยิบไม้บรรทัดมานะคะ หยิบไม้บรรทัดมานะคะแล้วเราก็ มา โยงเส้นกันนะคะ เส้นที่หนึ่งนะคะ 6นะคะ6จำนวน6นักเรียนเอา ไม้บรรทัดทาบตรงจุด ที่เป็นสัตว์นะคะ คู่กับจำนวนหอกหก วางจากจุดไปหาจุดเลย แล้วเราก็จะลากเส้นจากจุด ไปหา จุด นะคะ เส้นคุณครูไม่ค่อยจะตรงจุด คุณครูลบใหม่นะคะ เดี๋ยวเอาใหม่คุณครูจะลากให้ตรงจุดนะคะ ไม้บรรทัดทาบดีๆค่ะ ทาบไปเลย แล้วเราก็ลากนะคะ จากจุดไปหาจุด นี่นะคะ ตรงเลย ต่อไป มาดูจำนวนที่2ตรงนี้ อ่านว่าอะไรนะคะ จอเอดอ7อ้าว7สัตว์ตัวไหนนะมีจำนวน7ที่นักเรียนนับไปเมื่อกี้ คือตั๊กแตนนั่นเองนะคะอ้าวไม้บรรทัดทาบตรงจุดตั๊กแตน มาหาจำนวน7นะคะ วางจากจุดไปหาจุด แล้วก็ลากเลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยต่อไป ตัวนี้ อ่านว่า กอเอาเกาไม่โท 9มาดูสิ สัตว์ตัวไหนนะมีจำนวน9ตัวแมลงปอนี่เองไม้บรรทัดวาง จากจุดไปหา จุดนะคะ วางจากจุดไปหาจุดแล้วก็ลากค่ะ นักเรียนจับไม้บรรทัดให้แน่นนะคะ ต่อไป ตัวต่อไป ตัวนี้ ปอแอดอ8ไหนเมื่อกี้นับตัวอะไรได้8ตัว มาดูสิ จิ้งหรีดนั่นเอง8นะคะ ลากจากจุดไปหาจุดเลยไม้บรรทัดนะคะใช้ไม้บรรทัด แล้วนักเรียนก็ลากตามไม้บรรทัดไป จับไม้บรรทัดให้แน่นนะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ ต่อไป ตัวนี้สออีบอ10สัตว์ที่มี10ก็คือผึ้งนั่นเอง ลากเลยค่ะ อันนี้คือ เส้นตรงนะคะ ที่เราลาก จับคู่รูปกับจำนวน เสร็จแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นข้อ3นะคะ เด็กๆเปิดเลยค่ะ เปิดหน้าต่อไป ไม่ต้องเปิดนะมันอยู่ถัดไปเลยนะคะ หน้าถัดไปก็เป็นข้อ3นะคะ อ่านค่ะ วาดรูป ตามจำนวนที่กำหนด วาดรูป ตามจำนวนที่กำหนด อันนี้เขาให้เด็กๆวาดรูปนะคะเขามีกระดานให้ แล้วให้เราวาดรูป ตามจำนวนที่กำหนด จำนวนที่กำหนดอยู่ตรงไหนคะ เด็กๆมองเห็นไหมคะ เขากำหนดไว้ตรงไหนเอ่ย อ้าว ตรงนี้นี่เอง นี่เป็นตัวหนังสือนะคะ จำนวนที่เขากำหนดนะคะ อยู่ตรงนี้ มาดูตัวที่1อ่านว่าอะไรคะเนี่ย ไหนใครสะกดได้ สะกดเลย หอโอกอ6นั่นเองเด็กๆเขียนเลข6ไว้ข้างบนนี้ เลข6ไว้ ต่อไปมาดูอันนี้ อ่านว่าอะไรคะ เด็กๆสะกดเลย ค่ะกอเอาเกาไม้โท9นั่นเองเขียนเลข9ไว้นะคะ ต่อไปอันนี้ อ่านว่า สอ อิ บอ 10 นะคะ อันนี้คือเลข 10เราก็เขียนเลข 10 ไว้ ทีนี้เด็กๆ ก็มาวาดรูปนะคะ เด็กๆจะวาดรูปอะไรก็ได้นะคะ วาด อันนี้จะต้องวาดจำนวน 6 สมมุตินักเรียนวาดนกก็ต้องวาดนก 6 ตัว จะวาดอะไรดี ต้นไม้ก็วาดต้นไม้ไปกี่ต้น 6 ต้นนะคะ วาดแมวสมมติเราจะวาดแมว ก็วาดแมวไปกี่ตัว 6 ตัวนะคะ ต่อไปอันนี้คือ 9 เราก็วาดรูปไปเลยจำนวน 9 รูปจะวาดของเล่นของเด็กๆ ก็ต้องวาดของเล่นจำนวนเท่าไหร่คะจำนวน 9 ชิ้นนะคะ หรือจะวาดรูปรถรถก็ต้องวาดรถกี่คัน 9 คันนะคะ แล้วแต่ว่าเด็กๆจะวาดอะไร ต่อไปอันนี้จำนวน 10 นะคะจำนวน 10 เราก็วาด 10 นะคะ นักเรียนจะวาดสมมุติวาดอะไรดีแก้วน้ำแก้วน้ำก็แก้วน้ำ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แก้วน้ำ10 ใบนะคะ หรือนักเรียนจะวาดดอกไม้ เราก็วาดดอกไม้กี่ดอก 10 ดอก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ 10 ดอกนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะทำได้นะคะ เด็กๆเก่งอยู่แล้วนะคะ วาดรูปสวยๆ แต่ไม่ต้องวาดใหญ่มาก กะนะคะ กะให้มันพอดีกับกระดานนี้นะคะ วาดให้มันพอดี และวาดให้ตรงกับจำนวนที่เขากำหนดไว้ให้นะคะวันนี้แบบฝึกหัดนะคะ ทั้ง 3 ชุดก็จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ